สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมพลาญชัยครับฮอดบ้าน ยายพอดีมื้อนี้มีงานศพทางบ้านญาติพอดี เลยได้ แวะมาหายายครับ มะนาวหวัดดีบ่หวัดดีเออ อันนี้มีของมาฝากยายครับ เป็นเอ่อ กล่องหูทิพย์ กล่องหูทิพย์สิไปให้ยาย เพราะว่ายายหูไม่ค่อยดี อืมเดี๋ยวจั่งใดเข้าไป หาแม่ใหญ่กันครับ แม่ใหญ่ เออ เอานี่ หูทิพย์ ใช่บ่ ใช่แน่เลยวะจำบ่ได้ มันแม่นล่ะ ข้างใดได้ยินแหน่
หูบ่ได้ยิน
เออข้างใดได้ยิน ได้ยินทางใดทางใดสัตว์ ทางใดสัตว์ โอ้เรื่องกันบ่นี่เอ้า บือ นิดหน่อย กำลังประกอบใส่ถ่านอยู่ครับพี่น้อง หอมมาบ่นาว
แม่บอกว่าไปกินข้าวอยู่หม้อง
เออ สิไปกินหั่นล่ะ โหลโหลเว้ากันนะ เว้ากันนะได้ยินบ่ เออบ่ได้ โหลโหล เว้ากันนะเว้ากันนะเด้อ บ่ได้ยินว่ะ
อย่างบ่รวมมิตรหวานเย็นเฉาก๊วยบ่
เออ ทางนี้ได้ยินบ่ เอ้า ใส่ให้มัน ใส่หู ได้ยินบ่ ได้ยินแหน่บ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่แม่นบ่
อ่า
เออ ดีดีบ่ ดีแน่ได้ยินบ่
อ่า
ได้ยินบ่เออ
ได้ยินอยู่กูกินบ่ได้ดิ
เออแม่กินบ่ได้เด้ ได้ได้ยินอยู่แม่นบ่
ได้ยินอยู่
เออได้ยินเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเด้ออ้าวโหลโหลโหล เออ โหลโหล หืมบ่แม่นดอก โหล อืม
ยามนอนใช้ได้บ่
ได้ยิน ได้บ่ ได้ยินบ่นี่
อืม
ชัดบ่
อ่า
ได้ยินชัดบ่
อ่า
เออ
ตายแท้ตายคำร้อยบาทนี่มึง <laughs> ตายคำร้อยตายแท้บาทนี่
เออพื้นบ่ได้แล้วติ
<laughs> เออ
ได้ได้ยินแหน่อยู่บ่
อืม
เออ ชัดบ่
อืม
ได้ยินชัดอยู่บ่
อืม
เออ เออ
ไอ้ไอ้ วิดีโอ
เออ
เราบอกกันเห็นไหม
ขอสี่สิบบาท
เราบอกเราบอกเห็นไหม
เอาหูทิพย์มาให้แล้วก็ นวดด้วยบัด สิให้นวดให้ได้บ่เห็นท่าน น้ำยาหม่อง อืม หอมดียานวดผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย จะสิวางไหนแล้ว หัวเขาก็บ่ซ้ำกันว่าผู้เฒ่า <laughs> เอา นวด ให้ไม่ง่ายกันพี่น้อง ครับผมหลังจากที่เอาหูทิพย์ให้ยายแล้วครับก็ รู้สึกว่า ยายประทับใจอยู่เออเลยว่า ได้ได้ยินอยู่บ่เออได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินอยู่บ่แห้ง ได้ยินอยู่บ่ อันดีขึ้นบ่ได้ยินอยู่บ่
อ่า
เออ โอเคโอเคจบคลิปนี้ครับ บ๊ายบ๊ายบ๊ายบายเดี๋ยวนี้มื้อนี้ เอาอัน หูทิพย์มาให้ยายครับ บ่มีหยังหลาย อืม